ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 นะครับก็คือปี 1946 ก็ถือว่าอายุน้อยมากนะครับเกิด นะ2470นะครองราชย์2489 ก็อายุ19ขวบเองนะครับ แต่ว่าครองราชย์ก็นะช่วงที่อายุยังน้อยเกินไปก็ไปอยู่เมืองนอกก่อนนะครับให้การเมืองมันเดินไปอะไรไป ที่จริงต้องถือว่าในช่วงกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเป็นช่วงที่การเมืองเนี่ยนะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากนะครับ นอกเหนือจากรัฐธรรมนูญที่ นะตอนนี้ฉบับที่18นะครับนี่กำลังจะเป็น19 20คงจะรุ่นเรานี่ได้เห็นแน่ๆนะครับนะอย่างน้อยก็19น่าจะถึง20กว่าที่เราจะได้ฉบับสมบูรณ์เนี่ย ปรากฏว่าในช่วงนะหลังจากขึ้นครองราชย์นะครับ1489ปุ๊บเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า นะ2490 91 92ช่วงนั้นนี่การเมืองนี่หนักเลยนะครับเกิดการปฏิวัติรัฐประหารเยอะมากนะครับในยุค นับคร่าวๆนะครับในยุครัชกาลที่9ของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ย มีการความพยายามในการกบฏอย่างน้อยน่าจะ11ครั้งนะครับ ในประวัติศาสตร์เรานี่มี12ครั้งผมเข้าใจว่าในช่วงที่เป็นรัชกาลปัจจุบันเนี่ยกบฏ12ครั้งแปลว่ามีความพยายามในการจะแย่งอำนาจแล้วไม่สำเร็จนะครับ12ครั้งการปฏิวัติเกิดขึ้นก่อนหน้ารัชกาลนะครับแล้วมีการรัฐประหาร8ครั้งแล้วเชื่อว่า8ครั้งเนี่ยนะครับ อย่างน้อย7ครั้งเกิดขึ้นในช่วงที่กษัตริย์ภูมิพล นะทรงมีพระราชอำนาจนะครับเดี๋ยวนะครับมี ข้อความเข้ามาเผื่อมีอะไร พี่น้องจะส่งข้อความเข้ามา แป๊บนึงนะครับ เผื่อมี อ๋อโอเคมาอีกแล้วมีบางท่านก็บอกว่า นะนี่เรื่องของพี่น้องเราที่พูดถึงสถาบันกษัตริย์นะครับก็บอกว่าทนหน่อยเดี๋ยวท่านก็ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปัญหาก็ต่อไปก็จะสู้กันต่อตอนนี้ไม่ต้องไปพูดอะไรมากๆนะ ก็พอจะเข้าใจได้พี่น้องเพิ่งส่งข่าวเข้ามาครับก็นะการรัฐประหารนะครับ 7-8 ครั้ง แล้ว ขณะเดียวกันในสิ่งที่น่าสนใจในรัชกาลปัจจุบันก็คือเกิดการสังหารประชาชนโดยทหารเนี่ย นะครับนอกเหนือจากที่ไม่นับนะครับเป็นการเมืองที่เรียกว่าอุ้มฆ่าอะไรบ้างเนี่ยซึ่งนะมันก็ไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความคิดหัวก้าวหน้าเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นฆ่ากรณีเป็นรายไปนะครับพวกที่เข้าป่าไปแล้วก็โดนยิงตายเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับ นะทีนี้แต่ว่าปรากฏการณ์ที่มันนับได้ว่าเป็นสิ่งที่เห็นเต็มหูเต็มตาว่ามีการฆ่าหมู่ประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นในรัชกาลเดียวเนี่ยนะฮะ คิดดูว่ากี่ครั้งเนี่ย5ครั้งนะฮะ5ครั้งแล้วก็เกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญทั้งหมด6เหตุการณ์นะครับแต่เป็น5ครั้งใหญ่ๆ ก็คือปี2516นะ14ตุลา16แล้วก็มา6ตุลา19นะครับแล้วก็มาเดือนพฤษภาคมปี35ปี 2552 นะครับนั่นเดือนเมษายนนั่นก็การตายเนี่ยเข้าใจว่ามีการหมกศพแน่ๆนะครับ แกนนำก็มั่นใจว่ามีการฆ่าประชาชนแต่ว่านะด้วยหลักฐานต่างๆเนี่ยมันมีแค่ชาย2คนที่ค้นพบที่คลองนะครับก็ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยนะครับถูกเก็บศพไปทิ้งนะเรียบนะครับแล้วมาพอปี53เนี่ยเกิด2 episode นะครับ episode แรกก็นั่นแหละร่มเกล้านะครับทหารตายไปเท่าไหร่ไม่รู้รู้ว่ามีการฆ่าฟันกันแน่นอนประชาชนก็เสียชีวิตส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ที่หนักที่สุดก็นู่นนะครับเดือนพฤษภาคม 2553 ล่าสุด เนี่ย ปรากฏการณ์ตรงนี้นะครับ ถือว่ากษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องเลยหรือว่านะ เป็นลักษณะว่ากษัตริย์เป็นคนที่อยู่ข้างบนแล้วก็ลงมาช่วยห้ามช่วยปรามเนี่ย ภาพลักษณ์ที่คนไทยมองก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าปี 52 53 โดยเฉพาะปี 53 เนี่ยเราเห็นชัดเจนแล้วว่าทางสถาบันกษัตริย์เนี่ย ไม่ได้ลงมานะครับไม่ได้ลงมาแสดงความเสียอกเสียใจหรือว่าพูดจาอะไรเลยเหมือนปี 35 หรือว่าปี 19 นะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยตัวแทนของสถาบันนะครับได้ไปงานศพของบุคคลที่เคลื่อนไหวอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนเสื้อแดงและคุณทักษิณ อันนี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่คาใจพี่น้องประชาชนอยู่ มันเป็นที่มาที่ไปของคำว่าเฮียสั่งฆ่าหาสั่งยิงนะครับนั่นไม่ทราบว่าคือใครล่ะ แต่ว่ากระแสตรงนี้นะค่อนข้างจะ แรงทีเดียวนะครับแรงทีเดียว ในยุคของการรัฐประหาร ช่วงหลังเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยถึงขนาดว่าคณะปฏิรูป นะคณะที่ขึ้นมารัฐประหารนี่แหละครับเขาเรียกชื่อตัวเองว่าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับอันนี้ชัดเจนมากแล้วก็ใช้ธงของสัญลักษณ์ของสถาบันกษัตริย์ ครับพูดถึงว่าถ้าสถาบันกษัตริย์ไม่ยินยอมพร้อมใจนะครับตั้งแต่ปี 48 ที่มีการเคลื่อนไหว นะต่อต้าน คุณทักษิณเนี่ยตอนนั้นคุณทักษิณก็ยังใช้เสื้อเหลืองอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเสื้อเหลืองเนี่ยโดยเฉพาะปี 49 แล้วหลังปี 49 เนี่ยฝ่ายที่ต่อต้านนะฝ่ายคุณทักษิณแล้วก็ประชาชนที่เริ่มเติบโตขึ้นเนี่ยก็ใช้สัญลักษณ์เสื้อเหลืองแม้กระทั่งน้ำดื่มก็ยังเป็นน้ำดื่มนะตราพระราชทาน มันก็เลยเกิดความคับข้องใจของพี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะกษัตริย์ไม่ได้อยู่ข้างประชาชนหรือไม่นะครับ ระยะ60 ปี 66 ปีนะอยู่ในตำแหน่งเนี่ยนะครับอยู่ในบัลลังก์เนี่ยนะครับ เราจะเห็นความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทั่วโลกเนี่ยไม่ได้มีการสถาปนาสถาบันกษัตริย์เพิ่มขึ้นนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีราชวงศ์ใหม่เกิดขึ้นแต่ว่าปรากฏว่ามีกษัตริย์ที่ปรับราชฐานะหรือว่าถูกล้มไปเลยเนี่ยนะครับชัดเจน เอาใกล้ๆนี่เลยก็นะครับ เนปาลนี่เรียกว่าล้มกันเลยนะครับล้มสถาบันกษัตริย์ปลดมาเป็นฐานะปกติ ประเทศโมร็อกโกนี่เขาพยายามจะปรับฐานะนะลดพระราชอำนาจลงนะครับ แล้วก็ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือประเทศภูฏานนะครับกษัตริย์หนุ่มที่เคยไปเยี่ยมเมืองไทยด้วยนะครับก็ นะบิดาท่านก็ลงจากราชอำนาจแล้วก็ให้ลูกชายขึ้นนะครับลูกชายขึ้นมาก็ประกาศเลยนะ ให้เป็นประชาธิปไตยที่สุดจะอยู่ในฐานะนี้ฐานะประมุขที่ไม่มีอำนาจเนี่ยก็ต่อเมื่อประชาชนยินยอมเท่านั้นถ้าประชาชนโหวตให้ออกเมื่อไหร่ก็จะยินดีออกนะครับอันนั้นก็ มาเป็นปรากฏการณ์นะครับทางที่เกี่ยวกับเรื่องของกษัตริย์เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกษัตริย์ภูมิพลเราคือว่าทรงเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก4ปีซ้อนนะครับ นั่นแหละนะปี54นั่นคือน่าจะเป็นปีที่4 54 55เนี่ยนะครับปีที่4ปีซ้อน น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าปี2554นะครับ กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยมีทรัพย์สมบัติรวมทั้งหมดเนี่ย 35,000 ล้านนะครับพี่น้องเอาเงินล้านไปกองนะครับแล้วนับดูนะ 35,000 กองอ่ะ นะครับเงินล้านกองหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนะครับพี่น้องอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเยอะนะครับแต่เราลองเห็นตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเงินล้านไม่น้อยนะครับแบงค์พันนี่ <laughs> นะก็หลายใบก็ต้องเป็นปั๊บใหญ่เลยทีนี้ถ้ากองใหญ่ๆอย่างนั้นถ้าจะให้ได้ 35,000 ล้าน บาทเนี่ย นะ ไม่ใช่ล้านบาทนะล้านเหรียญนะฮะ 35,000 ล้านเหรียญเนี่ยก็ต้องนะใส่เข้าไปนะ 35,000 ล้าน35,000 กองนะครับ แล้วถ้าตีมาเป็นบาทเนี่ยพี่น้องเมื่อคืนผมลองใส่ตัวเลขดูเนี่ยนะครับมันเท่ากับ 1,100,000 กับ 90,000 ล้านบาท ล้านล้านอ่ะนะฮะ1,100,000 ล้านบาทแปลว่าถ้าเอาเป็นเงินไทยเราเนี่ยนะครับกองละล้านเนี่ย จะต้องใส่ทั้งหมดเนี่ย 1,190,000 กอง พี่น้องนึกดูห้องห้องหนึ่งนี่มันเต็มเอียดเลยนะครับ นี่นั่นคือตัวเลขเมื่อปี54นะครับ2ปีที่แล้ว คิดค่าเงินบาทอยู่ที่34นะครับตอนนี้อาจจะแข็งเหมือนกันนะครับเงินบาทเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่34แล้วอาจจะประมาณ30 29นะครับกลับมาแข็งอีก ก็ น่าสนใจมากก็คือว่าปี54เนี่ยสถิติที่อยู่ตามอินเทอร์เน็ต Forbes เนี่ยก็บอกว่ามีอยู่35หมื่นล้านนะครับ35,000 ล้านบาทล้านเหรียญ แต่ปรากฏว่าเนี่ยผมไปดูเว็บไซต์ชื่อ Almanac นะ Almanac Degota นะครับ .org ปรากฏว่าตอนนี้นะพระมหากษัตริย์เราเนี่ยปี13เนี่ยนะปี2556เนี่ย รวยแค่อันดับที่4นะครับอยู่ๆก็มีกษัตริย์ราชินีอังกฤษนี่ขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้วก็มี เศรษฐีแขกนะครับขึ้นมานะเป็นกษัตริย์ของฝั่งนู้นนะฝั่งอาหรับเนี่ย นะครับขึ้นมาเป็นอันดับ2อันดับ3กษัตริย์เราเนี่ยลดลงไปเป็นอันดับ4ยังไม่พอนะฮะ ทรัพย์สินลดเหลือ 28,000 ล้านเหรียญนะ จาก 35,000 5,000 เนี่ยกลายเป็น 28,000 ผมยังไม่ได้เช็คดูฟอร์บนะครับเมื่อคืนเนี่ยเก็บข้อมูลหลายหลายเรื่องเนื่องจากว่าช่วงหลังในงานยุ่งนะครับก็เวลาเตรียมตัวมันจะน้อยก็เฉพาะคืนที่จะต้องก่อนจะออกเนี่ยก็อยู่จนดึกจนดื่นแล้วทีนี้ก็นะไม่มีเวลาไปดูทั้งหมดว่าเช็คดูฟอร์บอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวเลขพี่น้องลองไปดูนะ การที่ตัวเลขลดเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับ คือลดไป7ประมาณเดี๋ยวนะ35กับ28ลดประมาณ 7,000 ล้านนะฮะ 7,000 ล้านไม่ใช่น้อยนะฮะเงิน 7,000 ล้านนี่อยู่จะลดไปได้หรือยังไงนะครับแล้วก็ไม่ใช่แบบไปนะไปใช้ไปจ่ายอะไรนะครับแล้วก็เท่าที่เราทราบเนี่ยธุรกิจทุกอย่างเนี่ยก็มักจะเป็นกำไรหมดนะครับและภาษีก็ไม่ต้องเสียเนี่ยไม่ทราบว่าไปลดได้อย่างไร นี่ก็นะ ผมไม่พูดไม่อันนี้นะครับเพราะวันนี้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยมาจับหูจับตาด้วยไม่อยากจะให้พี่น้องที่เอาไปเผยแพร่เนี่ยจะต้องนะ ต้องเกรงกลัวนะครับทั้งหมดที่ผมพูดเป็นความจริงผมไม่ใส่ความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ย เหมือนจะมีความพยายามทำให้ตัวเลขมันลดลงโดยใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยพระราชอำนาจลดลงบางประเทศนะล่มสลายไปเลยนะครับปรากฏว่า ประเทศเราเนี่ยพระราชอำนาจเพิ่มขึ้น จากตอนแรกเป็นยุวกษัตริย์นะครับขึ้นมาเนี่ย ก็19ขวบเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นก็ยังต้องนะเสด็จไปอยู่ที่ต่างประเทศนะครับไปประพาส ทางยุโรปก่อนแล้วกว่าจะกลับมาเนี่ยก็ใช้เวลานะระยะช่วงหนึ่งเพื่อจัดกลไกอำนาจทางการเมืองเพื่อความปลอดภัยแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ปี2490 92ขึ้นมาช่วงนั้นนี่เริ่มนะครับมีการสถาปนาสถาปนาอำนาจของสถาบันกษัตริย์เพิ่มขึ้นจากเดิมที่เรียกว่าจะกลายเป็นศูนย์เลยนะครับเรียกว่า คณะราษฎรนี่จะให้อยู่มาเป็นประชาชนธรรมดาก็ยังได้นะครับหรือว่าไม่ให้มีอำนาจใดเลยนี่ก็ยังได้นะครับ แต่ว่าเอาไปเอามาเนี่ยนานเข้านานเข้าเนี่ยกษัตริย์ไทยเนี่ยมีพระราชอำนาจนะสมบูรณ์ขึ้นนะครับที่บอกว่ากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองเนี่ยพี่น้องลองฟังสิ่งที่ผม นะจะอ่านต่อไปนี้นะครับซึ่งเป็น ข้อมูลที่มาจากหนังสือนะ ทางด้านสังคมศึกษาของมัธยมปลายนะครับบอกตามระบอบการตามการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเป็นการปกครองรูปแบบที่พระองค์จะทรงใช้พระราชอำนาจในฐานะประมุขของรัฐ และในฐานะอื่นๆซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ดังนี้ นะหนึ่งทรงดำรงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้อันนี้ก็มาตรา3ในรัฐธรรมนูญนะครับและผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้ององค์พระมหากษัตริย์ในทางใดๆไม่ได้